เจ้าพ่อหลักเมืองคือหลักใจของคนกำแพงเพชรเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมาหลายชั่วอายุคนผู้ใดลำบากเดือดร้อนก็จะไปบนบานสารกล่าวขอให้เจ้าพ่อช่วยเหลือคุ้มครองเจ้าพ่อหลักเมืองก็จักช่วยเหลือคุ้มครองทุกครั้งจะเป็นที่เรื่องลือไปทั่วบ้านทั่วเมืองแม้คนต่างจังหวัด ก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรแม้ลำบากไกลแสนไกลก็ดันโดนกันมาเพึ่งบารมีเจ้าพ่อหลักเมืองซึ่งเป็นเทพคุ้มครองเมืองกำแพงเพชรมาทุกยุคทุก,ทกสมัยอันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยในสมัยโบราณในการสร้างบ้านแต่งเมืองตามตำนานการสร้างหลักเมืองกำแพงเพชรหรือเมืองของทุกเมืองเล่ากันต่อ,ตอมาว่า ตอนสร้างหลักเมืองได้ขุดหลุมกลางใจเมืองเป่าประกาศหาคนชื่ออินจันมั่นคงเมื่อได้แล้วจึงมาไว้ที่ก้นหลุมและฝังเสาหลักเมืองลงทับร่างทั้งสี่เพื่อให้เป็นผีเฝ้าหลักเมืองเป็นเทพร,รัก์ประจำเมืองเป็นปีศาจคุ้มครองเมืองเป็นประเพณีในการต่อสร้างเมืองทุกเมืองมาโดยตลอด นับว่าทั้งสี่ท่านคืออินจันมั่นและคงเป็นผู้เสียสละชีวิตเพื่อมาพิทักษ์บ้านเมืองของเรากลายมาเป็นเจ้าพ่อหลักเมืองในที่สุดเชื่อกันว่าเมืองกำแพงเพชรน่าจะสร้างพร้อมๆกับเมืองสุโขทยัยและมีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงทางทิศใต้ของสุโขทยัยสังเกตได้จากแนวกำแพงสามชั้นซึ่งเรียกว่ารีบูน เหมือนสุขโขทยัยหรือร่วมสมัยกันกับสุขโขทยัยเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุขโขทยัยเดิมทำด้วยศิลาแรงรูปกลมยาวประมาณ2เมตรฝังโผล่ขึ้นดินมาประมาณ1เมตรเศษมีรูปเสียนพระรักอยู่บนยอดศิลาแรงเชื่อกันว่าคือเจ้าพ่อหลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมือง น่าจะร้างเหมือนโบราณสถานทั่วไปพระพุทธเจ้าหลวงสเสด็จประภาสต้นกำแพงเพชรทรงบันทึกไว้ว่าออกจากวัดไปที่หลักเมืองซึ่งอยู่มุมท้ายวัดอยู่ระหว่างวัดกับวังทรงบันทึกเมื่อวันที่23สิงหาคม2449ไว้เพียงเท่านี้เองการบูรณะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ครั้งแรกในปีพุทธศักราช2472โดยหลวงมนตรีหรือหวานสร้างเป็นศาลาทรงไทยในปีพุทธศักราช2488มีผู้ลักลอบตัดเสียงเทพรักไปหลวงปริวัติวรวิจิตรผู้วาราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้ขอให้ในายชา,กาศกุลสุปั้นเสียงเทพรักขึ้นใหม่ด้วยดินจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเขาหลวง ดินใจกลางโบสถ์ดินใจกลางเจดีทั้งในกำแพงเพชรสุโขทัยศรีสัชนาลายัยพิษณุโลกและตากมาปั้นเป็นเสียงที่เห็นในปัจจุบันในปีพุทธศักราช2526นายชาววัดสุดลาภาผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นได้บูรณะอาคารใหม่เฉลิมฉลอง เมื่อวันที่16เมษายน2527ในทุกวันก่อนเวลา11นาฬิกาจะมีผู้มาแก้บนเป็นจำนวนมากเจ้า mm hmm. พ่อหลักเมืองกำแพงเพชรจึงเป็นที่ยึดเหนีย่ยวจิตใจของคนกำแพงเพชรใครเดือดร้อนเป็นทุกข์ก็มาหามากราบไหว้ขอพรนับว่าเป็นภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยในการผ่อนคลายความเดือดร้อนและให้จิตใจคลายความวิตกกงังวล นับเป็นจิตวิทยาชั้นสูงที่บรรพบุรุษของเราซ่อนไว้อย่างล้ำค่าน่าภูมิใจในความชาญฉลาดของบรรพบุรุษของเรายิ่งนักเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชรคือสิ่งศักดิ์ดสิทธิ์และส<ำ>ิ Nature ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนกำแพงเพชรเป็นที่เคารพรักสักการะบูชามาตลอดหลายร้อยปีเป็นเทพที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของชาวกำแพงเพชรคุ้มครองชาวกำแพงเพชร ให้ปลอดภัยจากทุกสิ่งไปชั่วนิดมีรนันสวัสดีค่ะวันนี้รายการโทรทรัศน์วัฒนธรรมนะคะใช้นนางสาวเยาวราชสิงห์สำราญนะคะพร้อมกับท่านวิทยากรประจำรายการนะคะท่านอาจารย์สันติอภัยราชค่ะจางคะสวัสดีค่ะคบ่ะวันนี้เรามาทำรื้อฟื้นต่อ ของสารหลักเมืองนะคะถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์นะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนํานิดนึงนะคะว่าทําไมถึงมีสารหลักเมืองแล้วสารหลักเมืองที่กําแพงเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับอาจารย์เรนให้ท่านผู้ชมฟ้าทราบว่ากะแพงเพชรเป็นเมืองโบราณค่ะก็เลยต้องมีเสาหลักเมืองประจาดูแลป้านเมืองของเราค่ะในบริเวณที่รักสารหลักเมืองอยู่เนี่ยเป็นบริเวณใน ในกำแพงเมืองค่ะในกำแพงเมืองฟ้าคงคทราบว่าการสร้างหลังบเมืองนั้นมีวิธีการที่ค่อนข้างพิดดารค่ะทราบไหมฮะทราบค่ะก็จะเป็นการเต่าร้องชาเมืองตามหาคนที่ชื่ออินจันคงมั่นใช่ไหมคะตามร้านระเพงีอินจันมั่นโค้กอ้ามาร์รวมกันค่ะทำไมต้องเป็นสี่ชื่อนี้ด้วยคะชื่อดีชื่อดีอินครอสุพนอินจันทือสุะจันรค่ะเรามีป้อมเจ้าอิน มีความจดจัคนะคะในมั่นคือมั่นคงอ่าจันมั่นคงคือเมืองเราก็ได้ยิ่งใหญ่และมั่นคงเราะการตำนานว่าคนทั้งสี่เนี่ยเป็นผู้เสละค่ะมาอยู่เป็นเทวดาเป้าหล่งมาตายตายที่ตรงนี้แล้วก็ฝังเสาลงไปการการเศรษชีวเนี่ยหมายถึงว่า ตอนที่บางตำราก็บอกว่าคนทั้งสี่คนยัง,ย,งยังมีชีวิตยอยู่ในใขณะที่โดนโยนลงไปในหนุ่มทำไมต้องอยังมีชีวิตยอยู่ะคะาอาจารย์ก็อาจจะต้องการตามตำนานอาจจะต้องการให้ให้แรงนะครให้แรงให้แรงให,งให้ให้วิญญาณแรงรให้วิญญาณแรงเพื่อจะคุ้มครองอบ้านเมืองให้ได้ บางาตอนบอกว่าพอโยนลงไปในหลุมเสร็จเนี่ยเอาสาวก็แทงลงกไปด้วยสาเมืองเนี่ยนะสาหลังเมืองแทะไปเพื่อเพื่อให้ตายเพื่อให้ตายแล้วก็เลือดจะกระเด็นขึ้นมากระ,ะเป็นขึ้นมาแล้วก็จะกลายเป็นสิ่งต่างๆออกมานะเป็นงูพิษอะไรลักษณะเน,นี้นะครับซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณนะไม่ใช่เฉพาะกระเป็นเชพนะฮะเป็นความเชื่อทั่วไปเลยว่าจะสร้างหลักเมืองจะต้องทำอย่างนี้ก็จะเป็นเจ้าขอหลังเมืองประจํามาตอนนี้ พอกำแพงเพชรเนี่ยตาคงทราบว่าเป็นเมืองที่ที่ใหญ่รุ่งเรืองมานานแสนนานค่ะถ้าตามพูดถึงลักษณะที่ผ่านมาแล้ว800้กว่าปีเนี่ยก็ต้องพูดกล่าวถึงว่าต้นต้นของกรุงมัจนาเอยของกรุงสุโขทัยเลยที่ค่ะน่าจะก่อนสุโขทัยดิครับถ้าก่อนกรุงสุโขทัยบริเวณแถบนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของเมืองทาราวดีนะใช่เขียงใช่คาราวดีก็จะมี